คุณจะเช็คได้ยังไงว่าข้อมูลของคุณนะคะได้ถูกนำส่งสรรพากรไปแล้วหรือยัง การที่สรรพากรจะเห็นข้อมูลของพวกเราหรือไม่นั้นนะคะ มันมีหลายๆองค์ประกอบนะคะ และณวันนี้ค่ะก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เขาพยายามที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ หลายๆหน่วยงานให้มาช่วยส่งข้อมูลจากทุกทิศทุกทางอะค่ะของคุณ คือโดยดูว่ามันจะออกกฎหมายคือหลักการของสรรพากรก็จะเป็นการเรื่องของการออกกฎหมายขึ้นมา เพื่อที่จะมารองรับในการที่จะทำให้สามารถเห็นข้อมูลนะคะ ของพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าเข้าองค์ประกอบนะ เกณฑ์ที่หนึ่งนะคะ ยอดจำนวนที่รับเงินเข้าในการรับโอนนะคะ รับโอนรับฝากของเราเท่านั้นนะคะ จะไม่นับฝั่งขาออกนะ ถึง สามพัน ครั้งหรือเปล่า สามพัน ครั้งขึ้นไปหรือเปล่านะคะ สามพัน ครั้งนี้ค่ะ ไม่สนใจนะคะว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ คือยอดที่สรรพากรมองอะค่ะ เขาจะมองทั้งปีคือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวา แต่กฎหมายฉบับนี้ค่ะ เริ่มใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ ก็คือมันเริ่มอะค่ะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาปี หกสอง ในระยะเวลา แปด วันของปี หกสอง ถ้าไม่ถึงเกณฑ์นี้ก็ส่วนใหญ่ก็รอดกันนะคะ คุณอาจจะกลับย้อนไปดูนะคะ เรื่องของ statement ของคุณตั้งแต่ปี หกสอง ในฝั่งขารับนะ สามพัน ครั้ง อันนี้สรรพากรบอกว่าฉันไม่ดูจำนวนเงินของคุณเลย จำนวนเงินเท่าไหร่ก็ครั้งละบาท ครั้งละบาท <laughs> ครั้งละบาทจะโอนเลยค่ะอาจารย์นวล ครั้งละบาทนี่แหละค่ะ โอนเข้าไป สามพัน ครั้งก็เท่าไหร่แล้วคะ สามพัน บาทแล้วคะอาจารย์ ค่ะ สามพัน ครั้ง สามพัน บาท ก็บอกแล้วว่าไม่ดูอะไรคะ ไม่ดูยอดเงินไง ถ้าเกินเกณฑ์ สามพัน ครั้ง ถูกนำส่งสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจาก สามพัน ครั้งแล้ว เราก็มาดูต่อว่า โอเค คุณไม่ถึง สามพัน ครั้งนะ มันรอดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ ยังค่ะ คุณมาดูว่า step ที่สอง คุณจะรอดไหม นะคะ step ที่สองคือ สี่ร้อย ครั้ง สอง ล้านขึ้นไปต่อปี แล้วก็ต่อรายธนาคาร สมมุตินะคะ มีเงินเข้ามาที่ธนาคาร B สมมุติพวกเราเปิดธนาคาร B อาจจะเป็นธนาคาร B ที่สาขาเชียงใหม่ สาขาเชียงราย สาขานครปฐม เราเปิดกันสามสาขาใช่ไหมคะ พอตอนสิ้นปีที่ผ่านมา ธนาคาร B อะค่ะ ก็จะเอาข้อมูลทั้งสามสาขาของพวกเรานะคะ มารวมกัน พอมารวมกันละ เขาก็จะมาดูว่าเงินนะคะ ที่เข้าบัญชีนะคะ แบงก์ B เข้ามาที่ สามร้ ห้าสิบ ครั้งนะคะ ยอดเงิน สิบห้า ล้าน จำนวน สาม สาขาที่เราเปิดกันนะคะ ของธนาคาร B วันเนี้ย รวมแล้วทั้งปีของปี หกสี่ เข้ามาที่ สามร้อยห้าสิบ ครั้ง ทั้ง สาม สาขารวมกัน ยอดเงินคือ สิบห้า ล้าน วิธีการเช็คเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกก็คืออะไรไหมคะ สี่ร้อย ครั้ง และจำนวนเงิน สอง ล้านขึ้นไป เมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมานะคะ สามร้อยห้าสิบ ครั้ง มันไม่ถึง สี่ร้อย ครั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ คุณรอดค่ะ คุณไม่ถูกนำส่ง ถึงเงินจำนวนนั้นน่ะ เมื่อรวมทั้ง สาม สาขาของธนาคาร B มันจะเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปมันคือ สิบห้า ล้าน แต่มันไม่ครบจำนวน สี่ร้อย ครั้ง เพราะฉะนั้นคุณโชคดีรอดนะคะ คือเราต้องดูอะค่ะ เป็นรายธนาคาร แล้วจากธนาคารนั้นนะคุณมีสาขาอะไรของธนาคารนั้น ก็เอาทั้งหมดตรงนั้นนะคะมารวมกัน แต่เขาจะดูเป็นรายธนาคาร มันไม่ได้แบบว่าเป็นการรวมศูนย์ไง สมมุติมีเงินเข้านะคะ ธนาคาร สี่ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่จำนวนเงินที่เข้าเป็นเงิน หนึ่งล้านแปด รอด เพราะอะไร สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งถึงก็จริง แต่ล้านแปดไม่ถึงคุณก็รอด เพราะมันไม่ได้ครบทั้งสององค์ประกอบ ถ้าถึงเกณฑ์ปุ๊บอะค่ะ นำส่งทันที แล้ววันนี้มันถึงเวลาแล้วอย่างที่คุณอะควรจะมีความรู้อะที่ถูกต้อง เพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้กลับไปใช้อะในกิจการของคุณอะแล้วมันจะช่วยให้คุณอะค่ะมีค่าใช้จ่ายในแบบที่สรรพากรยอมรับ แล้วความรู้นี้มันจะทำให้คุณอะรอดจากสรรพากรได้จริงๆ ด้วยตัวของคุณเอง